เอาเงินบาปมาสร้างเอาเงินบาปมาสร้างบุญจะได้บุญหรือบาปคะเงินไม่ใช่เงินมึงตั้งแต่แรกไงเงินบาปของมึงคือขโมยเข้ามาเหรอถ้ามึงขโมยเงินเข้ามามึงเอาไปทำบุญก็ไม่ได้บุญนะ เป็นส่วนแห่งอบุญไม่ใช่บุญเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่เงินมึงมึงไปลักทรัพย์มา บุญนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับมันได้เลยไม่มีทางมีบุญเลย อย่าไปคิดนะว่าฉ้อโกงเงินชาวบ้านมาแล้วมาทำบุญลบบาปนั่นไม่ใช่เงินมึงตั้งแต่แรก มึงจะเอาเงินมาทำบุญได้ยังไงในเมื่อมันไม่สามารถเกิดบุญได้เพราะไม่ใช่เงินมึง การที่มึงจะทำบุญแล้วได้บุญได้เนี่ยมึงต้องเอาของที่เป็นของตัวเองมาสละไม่ใช่ของมึงเองมาสละมันใช้ไม่ได้ เหมือนไม่ใช่เมียมึงอะมึงจะยกเมียมึงให้ใครได้ถ้าไม่ใช่เมียมึงอะมึงจะไปยกเขาให้คนอื่นได้ยังไงมึงจะไปบอกเลิกเขาได้ยังไงในเมื่อเขาไม่ใช่เมียมึง เธอเลิกกันเถอะเปล่ากูไม่ใช่เมียมึงมาเลิกกับกู มึงจะเลิกกับใครได้เขาต้องเป็นเมียมึงเขาต้องเป็นผัวมึงมึงถึงบอกเลิกเขาได้ นี่จู่ๆมึงไปเดินบอกเลิกเขาแต่ถ้าเขาไม่ใช่ผัวมึงไม่ใช่เมียมึงงงนะกูบอกให้อีคนที่มึงบอกเลิกเขาน่ะงงเลยนะ มันก็เหมือนกันกับที่มึงขโมยทรัพย์มาที่มึงเรียกว่าเงินบาปเนี่ย ใช่หรือเปล่าดังนั้นเงินบาปคือไม่ใช่เงินมึงมึงไปฉ้อโกงลักทรัพย์ เอาเงินนั้นมาแล้วมึงบอกว่าเป็นเงินมึงแล้วมึงก็ไปทำบุญนั่นเรียกว่าอะบุญไม่ใช่บุญ เงินที่มึงทำไปจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ไม่เป็นไปเพื่อ กุศลไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ ไม่เป็นไปเพื่อการสร้างโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ